พระองค์ยิ่งใหญ่ มอบกายใจ เพื่อไถ่ชีวา ปลีชีวิต โลหิตมังสา เป็นบูชา แด่พระทรงชัย โปรดทรงเมตตาปราณี นำลูกนี้สู่ราชัย ใกล้ชิด สนิททรงชัย สุขฤทัย ในพระองค์
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลก เป็นบุญของผู้รับเชิญมาร่วมในงานเลี้ยงของพระองค์ พระเจ้าข้า
ข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์ ติดตามท่านไม่ต้องกลัวสิ่งใด นักมีทุกข์และอันตราย โอ้พระเยซูผู้เป็นความจริง เราได้ทิ้งทุกสิ่งพึ่งพิงองค์พระเยซู ท่านทรงรักและทรงเอ็นดู อีกทั้งทรงเป็นผู้นำพาท่านสู่สวรรค์ เหมือนหนึ่งสถานวิมานแดนไกลพระองค์จะเปิดวิไล ไม่มีเปรียบใดเปรียบเหมื อน มาเถิดนะอย่าด่วนหลีกหนี ท่านจะได้ชีวิตตลอดอยู่ชั่วนิรันดร์ โอ้พระเยซูผู้เป็นชีวิตพระองค์สามารถลิขิตชีวิตให้มีความหมาย ใน โลกนี้มีอันตราย ท่านนั้น จะได้ชีวิตใหม่เอ่ย วิมานแดนไกล พระวันนั้นงามวิไล ไม่มีเปรียบใดเปรียบเหมือน มาเถิดนะอย่าด่วนหลีกหนี ท่านจะได้ชีวิตตลอดอยู่ชั่วนิรันดร์ โอ้พระเยซูผู้เป็นชีวิตพระองค์สามารถลิขิตชีวิตให้มีความหมาย ใน โลกนี้มีอันตรายถ้าถ้าท่านวางใจ จะได้ชีวิตใหม่เอ่ย